สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาสนุกปลุกให้ตื่นทุกเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับพวกเราชาว Thai พี
ไทย พีบีเอส Kids Weekend
บีเอส Kids Weekend คิดทำเล่น
คิดทำเล่น
สนุกไปเลย
เปิดสนุกที่จะปลุกน้องๆให้ตื่นในวันนี้ พวกเรามีเกมเกี่ยวกับส่วนผสมของอาหารที่มีรสชาติ เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด มาให้น้องๆทางบ้านได้ลองทายกันด้วยค่ะ
เชฟคิดเขากำลังทำอาหาร แต่ลองชิมดูแล้วยังขาดรสหวานอยู่ น้องๆ ช่วยเชฟคิดเลือกส่วนผสมที่มีรสหวานทีนะคะ
น้องๆทางบ้านเลือกส่วนผสมกันแล้วใช่ไหมคะ อะไรที่มีรสหวานไม่เห็นมีน้ำตาลทรายเลยค่ะ จะเลือกอะไรดีนะที่ให้รสหวานเหมือนกับน้ำตาลทราย ไปดูเฉลยกันค่ะ
น้ำตาลก้อนเหนียวๆนี้คือน้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลปี๊บ ซึ่งนิยมนำมาทำอาหารและขนมแบบไทยๆค่ะ
เอ๊ะแล้วเชฟคิดเขาจะทำอาหารอะไรต่อนะ
เชฟคิดจะทำต้มยำ ต้มยำต้องเปรี้ยวนำ แต่ต้มยำของเชฟคิดยังเปรี้ยวไม่พอ เชฟคิดรู้ว่าส่วนผสมทั้งสองอย่างที่เราจะได้เห็นต่อไปนี้มีรสเปรี้ยว แต่เชฟคิดควรจะเลือกส่วนผสมอะไร น้องๆทางบ้านช่วยเชฟคิดเลือกทีนะคะ
ไปดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะเลือกน้ำส้มสายชูหรือมะนาวใส่ในต้มยำดีค่ะ
อาหารจานสุดท้ายของเชฟคิดคือ ส้มตำค่ะ ซึ่งยังขาดความเค็มและความเผ็ด
น้องๆทางบ้านไปช่วยเลือกทีนะคะว่าเชฟคิดควรเลือกส่วนผสมไหนเติมลงไปในอาหารเพื่อให้อาหารรสชาติดียิ่งขึ้นค่ะ
ไปดูเฉลยว่าส่วนผสมกลุ่มไหนถูกต้องกันค่ะ
ได้สนุกกับการช่วยเชฟคิดแล้ว เพื่อไม่ให้ความสนุกขาดตอนก็ไปสนุกกันต่อกับตาต้า ติตี้ โตโต้ ไดโนจอมป่วนกันค่ะ บุกไปสนุกกันเลย คิดสนุกมาแล้วค่ะ
คิดสนุกในวันนี้นะครับพี่อลิฟมีเรื่องกล้วยๆมาให้น้องๆทางบ้านได้คิดสนุกกันครับ
เรื่องกล้วยๆเนี่ยหมายถึงเรื่องง่ายๆหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่หรอกครับพี่ไตเติ้ล เรื่องกล้วยนี้เนี่ยหมายถึงกล้วยจริงๆครับ
เอาเหรอคะแล้วเรื่องกล้วยๆเนี่ยมันมียังไงเหรอคะ
บอกไม่ได้หรอกครับพี่ไตเติ้ลเดี๋ยวเราให้น้องๆทางบ้านได้ลองทายกันก่อนครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่อลิฟก็โชว์เรื่องกล้วยๆแบบเป็นภาพให้น้องๆทางบ้านดูดีกว่านะคะ
ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้องๆทางบ้านไปดูคลิปวิดีโอเรื่องกล้วยๆกันเลยครับ
อ๋อรู้แล้ว
เขาจะเอาข้าวเทผสมกับนมค่ะ เอา ข้าวใส่
อันนี้น่าจะใช่นะเนี่ย
แล้วก็เอาไม้ไผ่กลเขาให้เข้ากันนะคะ เกลือโรยลงไป แล้วก็ใส่ถั่วดำลงไปนะคะแล้วก็กวนให้เข้ากันค่ะ ลองเอากล้วย มาหั่น ปอกเปลือกกล้วย เสร็จแล้วเขาก็กลับมาที่ใบตอง เขาเอา อะไรก็ไม่รู้ใส่ลงไป
ใช่ใช่ใช่
ปิด แล้วก็ใช้ใบตองห่อ
พอจะเดาได้ไหมคะน้องๆว่าในคลิปวิดีโอเขาเอากล้วยมาทำอะไร ลองคิดคิดคิดแล้วตอบออกมาดังๆเลยค่ะ
ข้าวเหนียวหลามค่ะ
หนูคิดว่าเขาทำข้าวต้มมัดค่ะ หนูเคยกินแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
ในความคิด ของผมคือข้าวต้มมัดครับ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เรื่องกล้วยกล้วยเขานำกล้วยมาทำเป็นอะไรนะ ไปดูกันเลยครับ
ใช่ค่ะ งั้นขอกินเลยนะคะ โอ้โห
Yes.
ใช่ค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยครับ
อ๋อข้าวต้มมัดอาหารว่างหรือขนมที่กินทีไรก็อยู่ท้องทุกทีนี่เอง
พี่อลิฟเคยกินแบบที่มีถั่วดำอยู่ข้างในข้าวเหนียวด้วยนะครับ มันๆอร่อยดี พี่อลิฟชอบกินข้าวต้มมัดมากเลยนะครับ เพราะนอกจากมันจะอร่อยแล้วเนี่ย เวลากินก็ไม่ทำให้รู้สึกคอแห้ง หิวน้ำ เพราะในข้าวต้มมัดเนี่ยครับ ไม่ได้ใส่ผงชูรส เหมือนกับขนมกรอบๆที่ขายทั่วไปครับ
พี่ไตเติ้ลก็ชอบกินเหมือนกันนะคะชอบแบบที่ข้าวต้มมัดห่อด้วยใบตองแล้วมัดด้วยเส้นตอก พี่ไตเติ้ลว่าการห่อข้าวต้มมัดเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดีนะคะ เป็นขยะที่ย่อยง่ายด้วยค่ะ
ของเขาดีจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ของใครล่ะคะพี่อลิฟแหมเดี๋ยวนี้มีภาษาวัยรุ่นมาคุยตลอดเลยนะคะ
ก็ของไทยเราเนี่ยครับ ของเขาดีจริงๆเลย
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็มานิยมของไทยกันต่อไปดูรายการที่ผลิตโดยคนไทยเพื่อเด็กไทยอย่างรายการขบวนการฟันน้ำนมกันค่ะ บุกไปสนุกกันเลย